วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
เปลี่ยนกรองอากาศครับ
กรองอากาศรถอะไรคะ
จากแบบ Toyota Wish ครับ
Toyota Wish อันนี้รุ่นรุ่นปีไหนคะเนี่ย
ปี สองพันสี่
สองพันสี่
ใช่
กรองอากาศตัวเก่าเป็นอะไรถึงต้องเปลี่ยนคะ
หมดอายุครับ
แล้วมัน เราจะมีวิธี
สกปรก
อ๋อมี
แบบทิ้งครับ ใช้แบบทิ้ง
มีวิธีเปิดไหมคะเนี่ยอ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ
ก็นี่ครับ
คือ
มีกิ๊บสองตัว
อ่า คลิปสองตัวคือ
เปิดกิ๊บสองตัว
ยกขึ้นมาเลยเหรอคะ
กดเฉยๆครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ดึงโยกขึ้นมาก็จะเห็นตัวกรองอากาศ
ยกขึ้นมา อันนี้คือตัวเก่านะคะ
อ่า ของเก่าก็ยังไม่สกปรกมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งเป่า แต่จะเปลี่ยนมาใช้แบบถอดล้างได้
อ๋อแบบนี้ก็
อันนี้คือแบบใช้แล้วทิ้ง
ใช้แล้วทิ้ง
ส่วนตัวใหม่เป็นของเฟบริกแบบถอดล้างได้
ขอดูหน่อย แบบถอดล้างได้ยี่ห้ออะไรนะคะ
เฟบริก
เป็นสีเขียวนะคะอันแรกเป็นสีขาวของเก่าเป็นสีขาว
ครับ
ไซส์ก็จะเท่ากันเลย สีเขียวนะคะขอดูด้านหลังหน่อยค่ะมีมีอะไรแตกต่าง
ไม่มีครับ
ด้านด้านหลังของเก่า
เป็นกองเฉย
ของเก่าก็เป็นแบบนี้นะคะ
เหมือนกันครับ
ก็คือเราสามารถใส่เข้าไปแทนตัวเดิมแค่วางลงไปเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ละแต่พอเรารู้สึกรู้สึกว่าเครื่องอืดหรือว่ากรองตัน เราตัวนี้จะสามารถใช้น้ำยาที่มีขายหรือว่าพอดีตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นเขามีแถมมาให้ ก็จะใช้น้ำยาตัวนี้ล้างได้เลย
ก็นี่คืออะไรครีม
น้ำยาล้างฟิลเตอร์ครับ
เอ่อวิธีใช้ใช้ยังไงล่ะคะ
อ๋อ มันมีหัวสเปรย์มาให้ เราสามารถฉีดแล้วก็เอาแปรงถูแล้วก็ล้างน้ำ
อันนี้คือใช้ตอนไหน
ใช้ตอนที่กรองสกปรก
อ๋อตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้วันนี้ใช้ไหมคะ
ยังไม่ต้องใช้ครับ ไม่ต้องใช้ใช้แค่น้ำยาเคลือบ
อ๋อ
สเปรย์เคลือบ
วันนี้ใช้เฉพาะตัวนี้
ใช่ coating
อันนี้คือต้องแยกซื้อหรือว่ามันมันเป็นชุดคะ
แยกซื้อครับแต่ว่าณตอนนี้ทางบริษัทเขามีโปรโมชั่น
อ๋อ จัดชุดจัดชุด
เขาแถมให้แล้วก็ลดราคาจากราคาปกติที่ พันสองร้อย กว่าบาท ลงมาเหลือแค่ พันเก้าสิบ บาท
อ๋อค่ะ
ก็เราก็ฉีดครับ ฉีด
ฉีดไปนิดเดียวเหรอคะ
ใช่ แค่ให้เคลือบตัว
อ๋อเพื่อเคลือบ
กรอง เพื่อช่วยในการจับฝุ่นได้ดีขึ้น
ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่เลยเนาะ
ใช่
ก็ยกขึ้นมาแล้วก็วางไปตรงๆมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะคะวางไปง่ายๆเลยค่ะ
มันจะอยู่ในเบ้าของมันครับ
วางแทนที่
ครับ
อันนี้ก็ดันให้ไปเข้าล็อกเข้าล็อกแล้วก็
ให้เข้าล็อก ทั้งสองข้าง
ปิดกิ๊บตัวนี้ขึ้นมาคือโยกโยกดันขึ้นมากิ๊บตัวนี้นะคะโยกดันขึ้นไป
สองข้างนะครับ
มีสองข้างด้านในตัวหนึ่งด้านนอกตัวหนึ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ตรงนี้ข้างหนึ่ง ครับ ใช่เลยครับ
โอ้สะดวกมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ